ทีนี้วันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะเดินไปหาเลแมโลคีนะเมโลคีในเลตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาเวกิแม่เนาะ เมื่อเหนือหมดเลย
เมื่อไม่รู้ขี้
เมื่อมือเซอร์
เดินตลอดเด้
ที่พอบู
เมื่อมือเซอร์เมื่อแปะพอเมื่อโซเคอร์
เออแล้วก็หาอุทานเนาะมลายแต่จุดให้เนก็ลีได้ก็จุแล้วแม่โลคีเลย พอหมดเลยเด้อโทษจีแกวสัมมนาหัวก็แม่บลาก็แม่ไว้
อันเล่เลยดีอะไรกันเนี่ย นอมิซานนอให้ตัวที่บ้านที่ซื้อหรอ
ว่าได้สักกระบัวดี
อันนี้คือตะกี้ นอ อา มี
ทำไมแบบลีทำไมตี
สานอนอย นอ อา มีสานอนอย เฮ ตืออา ที่บาเช เซ เฮ ตืออาที่บาเช
ปีก็จะจะดอกว่า
ตาเต โอ ลอนอเซ เด ตาเต โอลอนอเซ เด เช เซ เซ ลอเม เล ฟี เช เซ เซ ลอเม เล ฟี เจ ปาปรา โจ เว ซี เจ ปาปราโจ เว ซี เล เด เก หามือเต นี เล เด เกหามือเต นี เจ ปาปรา โจ เว ทอ เจ ปาปราโจ เว ท เล เด เก ธามื่อนีลอ เล เด เกหามือนี เว เม
เออดีเลย มันไม่ชอบอ่ะ
ทีตอมือปู
เราบอกมาก็น่าจะจบกันดี
นอเว เมทีตอมือปู อามีเต ลาซาเต หู อามีเตลาซาเต หู นอเว เม ทีตอมือซา นอเว เมทีตอมือซา อามีเต หูซาเต ปลา อามีเตหูซาเต ปลา นอเว เม ที่แม่เก ลา
不是那样那个怕这个。
นอเว เมที่แม่เก ลา อาโคเต ซาคอเต ซา อาโคเตซาคอเต ซา นอเว เม ที่เบ คา กวี นอเว เมที่เบ คา กวี อาโคลอ สีคอลอสี อาโคลอสีคอลอ สี นอลาตือ เลทีโพ คี นอลาตือเลทีโพ
这哪会讲？
จอกว่าเต เรโบ เม ชี จอกว่าเตเรโบ เม ชี
โด ซู แม
แม่
โอเล
เล
คอ
คอที
โด
โด ซู แม่โพเล คอที
จอเป
เซ
เลอาเน
เลชี จอเป เซเลอาเน ชี
Bye.
อะไรนะ นี่ทานอะไรเนี่ย
Bye.
โอ้อารมณ์มาได้ลิอันนี้ค่ะนี่
นี่มาถึง
ก็กล้าแล้ว
นี่มาบายบายมาเพื่อนนี่
Udah tu ni.
บาย
Dah tarik pun di sia. Nah dia nya aku dah sapu dah.
ปะตุอื่นนบรอว่าปะอือจะเสียเพื่อนนี่บะ
เนี่ย
อันนี้เนี่ยบ้านลุยแล้วนี่
มันเลยดอกหรอ
ปฏิบัติแก้วนะถึงมาเฮ
เฮ้ย
โลโชโอลอนเนี่ยเวนะที่นี่เต็ม
Atau mampu tu. Oh Madinah, ulan ni
อืมนี่มันก็เอ้ยมันทากันตัวเลยนะทานแล้วไม่โลเกีย
อืมฐานะจุลมาเลยจะแบบ
Udah ya.
ดำเลย
ลูกยก
ว่าน้ำโอเคป่ะเมเลย
ก็มาอีกแล้วล่ะแต่ปลิ เปลือกดันแบบนี้
Oh kau cak ni. Tu le pa uvi bla la ba mu dah tabu khu ni.
อืมบะ อุลทา
Tabu
อืม
บุคุระ
khu sa ni thoi che.
นี่อุลทาบุคุ
Pa u la te na thoi che.
นี่เนาะมาก็ลึกเลยค่ะหรอ
Cái gì
ฮะ
Mà se ko la
อืม
ก็จ่าเออ
ma cái chào se ma li li ni.
เมเล เลเลีย
Se li
เออ
มาเลเลเลกันนี่
li li.